รมณ์กายนี่ก็สักว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา คือการพิจารณาธรรมะ ให้พิจารณากายดังที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น กายนี่เป็นของไม่จีรังยั่งยืนเป็นของที่เปลี่ยนแปลงยักย้าย เยอะตลอดเวลา ของที่ไม่อยากได้ก็ได้ ของที่ไม่ปรารถนา ก็ เป็นไปตาม ธรรมดาธรรมชาติจะมายังเคย พูดเคย เตือนสติตัวเองครั้งหนึ่งไปเขานิมนต์ไปเทศในงานศพ งานศพนั้นเขา เขาเขียนไว้ว่า หากญาติโยมคงเคยจะเห็นเขียนว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ปืนไม่มี นี้ไม่พ้น ธรรมาก็เลือกไปเห็นพัดเอาเอานี่ละเทศวันนี้ เทศง่ายๆแต่ว่าธรรมาเทศกลับกัน ไปให้กลับ กลับให้ตื่น ฟื้นให้มี และหนีให้พ้น ทำไง ไปไม่กลับ พาเที่ยงอยู่เราเกิดมาแล้วเป็น แก่มาเรื่อยจะกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่ได้ แต่ว่าอาตมาให้กลับอย่างอื่น คือเคยทำผิดอย่างไรให้กลับเสีย พูดผิดอย่างไรก็กลับ ให้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจ เคยหลงผิดไปที่ไหนก็ให้กลับตัวกลับใจ หรือไปแต่บ้านแล้วก็รีบกลับ ถ้าเป็นภรรยา เป็นลูก เป็นสามีภรรยาถ้าไปไม่ได้กลับก็อันตรายนะเดี๋ยวก็ประกาศสี่มุมเมือง เพราะงั้นไปแล้วให้กลับนะ ตอนนี้จะกลับไปยังก็ไม่รู้ ญาติโยมมันนั่งนานเราจะจะกลับก็ได้เนาะ แต่ธรรมาให้กลับจิตกลับใจนะ นะกลับใจสมัย กลับให้ตื่นอาตมาก็บอกว่าหลับแล้วให้ตื่น ตื่นยังไง พระพุทธเจ้าท่านว่าคนคนหลับนั้นไม่ใช่หลับธรรมดาหลับที่ก็ธรรมดาก็จริง คนที่มัวเมาหลงไหลอยู่ในทรัพย์สมบัติภายนอกนะรัฐในยาบในลาภในยศต่างๆ ท่านเปรียบเหมือนคนหลับ เพราะงั้นให้ตื่นอย่าไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งเหล่านั้นมากนักมันก็เป็นทุกข์ ดังคติบทถึงว่าลาภยศหักไปไม่ได้แน่นะท่านว่าแต่ต้นทุนบุญกุศล นะ ต้นบุญกุศลดูที่ท่านก็ลงมาที่บุญกุศลอีกนะ เพราะมัน มันไม่แน่นอน นะถ้าเอาอันนี้เพราะงั้น ถ้าให้ตื่นให้ตื่นนะให้ตื่นอย่าไปหลงไหลมันเอาเอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้หรอก หัดจากก่อนจาก หักขาดก่อนจากยังไงก่อนจะจากจริงๆบางทีมันจากเรา บางทีเราก็จากมัน เห็นบางคนเห็น บางคนเห็นไหมมีทรัพย์สมบัติมันทรัพย์สมบัติอะไรอย่างมาก แต่เราก็จากไปก่อน แต่แต่การประพฤติปฏิบัติถ้าเราตื่นแล้วโอ้ทำใจให้สบายไม่ต้องไปหลงมันหรอก อย่าไปหลงกับมันทรัพย์สมบัติภายนอก แต่ร่างกายของเรา เออ เออก็ยังเอาไปเขายังเอาไปเผาไฟ บางทีตื่นเช้ามาไป เผาขึ้นมาไปเห็นไปเขียน เขาสตางค์ใส่ปากให้ห้าบาทสิบบาทเหรียญเดี๋ยวนี้มันเป็นเหรียญเนาะไปควักมาได้อ๋ออันนี้ยายให้อันนี้แม่ให้ยังเอาคืนเอากลับขึ้นมาอีกอ่าโดยที่มันเป็นอย่างนั้น อย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันนะทำใจให้สบาย อ่าถ้ากลับจากนี้จะดีกว่า เราไม่ตื่น อ่าปืนไม่มี ปืนไม่มีทำไงเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจของเราไม่ดีหรือว่า พวกที่จัด ให้มีธรรมะนี่เรามาฟื้น มาฟื้นดีกว่าฟื้นอะไรฟื้นการประพฤติปฏิบัติอันไหนที่มันไม่ถูกต้องเราพากันมาฟื้น พากันมาพลิกฟื้นให้ดี มาฟื้นประการปฏิบัตินี่แหละ เศรษฐกิจไม่ดีก็ช่วยกันประพฤติปฏิบัติพลิกฟื้นให้ขึ้นมาเอาย่อๆก็แล้วกันนะเดี๋ยวนานก็เดี๋ยวจะ โยมจะเมื่อย แล้วก็หนีไม่พ้น ธรรมากับว่าหนีให้พ้น หนียังไงหนีให้พ้น หนีอย่างพระพุทธเจ้านั่นเนี่ย หนีให้พ้น พระพุทธเจ้าทำว่าการเกิดมานี่มันเป็นทุกข์ แต่หนีด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ นี่นี้อย่างนี้ ทุกขาชาติพุนพุนังการเกิดบ่อยๆ บางทีเรา